เจอร์เก้น คล็อปป์ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเปิดใจถึงกระแสข่าวอาร์เน่ สล็อตนายใหญ่เฟเยนูร์ดเตรียมย้ายมานั่งเก้าอี้ตัวสำคัญของถิ่นแอนฟิลด์แทน โดยยืนยันว่าไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่แฮปปี้กับการตัดสินใจของสโมสร คล็อปป์ประกาศล่วงหน้าไปตั้งแต่เดือนมกราคมว่าจะลาออกหลังจบซีซั่นนี้ และส่งผลให้หงส์แดงมองหาผู้จัดการทีมคนใหม่ตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนมีข่าวว่าพวกเขาจะลงเอยกับโค้ชชาวดัตช์จึงทำให้สื่อสอบถามมุมมองของคล็อปป์หลังเกมพรีเมียร์ลีกนัดเสมอกับเวสต์แฮม สองต่อสอง ที่สนามลอนดอนสเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน แม้ผมจะไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัว ผมสามารถสัมผัสได้จากการดูทีมของเขาเล่นและแนวทางฟุตบอลของพวกเขา คล็อปป์ระบุ เฟเยนูร์ดเป็นทีมที่ดีมากและเล่นฟุตบอลได้ดี ผมแฮปปี้กับสโมสรหากว่ามันจะเกิดขึ้น ผมไม่รู้ว่ามันชัวร์หรือเปล่า มันไม่สำคัญหรอกว่าผมแฮปปี้ไหมเพราะมันเป็นการตัดสินใจของคนอื่นซึ่งคิดว่ามันถูกต้อง ดังนั้นผมจึงแฮปปี้ แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ